เอารถใส่งานมาฝากพี่น้องคันนี้บอกเลยนะคะ นอกจากแบรนด์หลักแล้วก็มองคันนี้แหละไว้นะคะ เป็นรุ่น
ค่ะ MITSUBISHI TRITON นะ สองจุดห้า GLX คันนี้ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ค่ะ
เออ ออกรถจากบาทแค่นี้
ศูนย์บาทไปเลยค่ะ
ผ่อนเท่าใด
ผ่อนคันนี้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญา
เออ มีโปรให้บ่
ลูกค้าเอาโปรส่วนลดไปเลยค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อุ้ยใจดีแฮงนอกจากจะสวยแล้วยังใจดีอีกอ่ะเดี๋ยวเราพาดูรถกันเลยนะจ๊ะ เปิดที่ห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ
ลูกค้าขา รถคันนี้นะ ห้องเครื่องนะน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ เดิมๆโรงงานเม็ดอาร์คชัดเจน แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้แล้วคันหน้าเดิมๆนะคะ
ระบบความปลอดภัยนะคะเบรก เอ บี เอส นะคะล้อเดิมจากโรงงานกระจกโครเมียมนะคะ คันนี้ไม่เท่าไหร่นะพี่ใบ
คันนี้มาอยู่ที่แสนเก้านะคะ ลูกค้า
โอ้ ถือว่าไม่มากไม่มายรถปี สิบเจ็ด ไม่แสนเก้านะคะ แคบเปิดได้ขึ้นก็ง่ายลงก็ดีนะจ๊ะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันภายในเป็นเบาะไม้พรมนะคะ กระจกมองข้างปรับข้างเป็นระบบไฟฟ้า อ้าวพี่น้องคะรอบคันก็งามๆนะคะ รถมือสองมีร่องรอยใช้งานก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่เราสองคนนะคะ เก็บรายละเอียดให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาท
เดี๋ยว
เออเอาพอเอกเดี๋ยวให้พี่ไหวฝากช่องทางเนี่ย
เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านค่ะ
แจ๋ว